คนแบกหามในคืนฝนตก คืนฝนตกหนัก ลุงทศเดินทางกลับหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง เขากางร่ม เดินบนทางลูกรังกลางป่าที่มืดสนิท ไม่ทันไร เขาเห็นแสงตะเกียงสลัวสลัวลิบลิบ พอเดินเข้าไปใกล้ ปรากฏเป็นขบวนคนแบกหาม ชายสี่คนหามเปลผ้าขาวกลางสายฝน เดินช้าๆ ผ่านหน้าเข้าไป ลุงทศยืนหลบข้างทาง แอบมองด้วยความสงสัย เพราะทั้งหมู่บ้านไม่มีงานศพใด ๆ เลยในช่วงนั้น ขบวนแบกศพเงียบกริบ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงคนหายใจ มีเพียงเสียงฝนตกกระทบพื้น และเสียงหยดเลือดแหมะๆ ลงบนดิน ลุงทศรีบก้มหน้า เดินสวนไปอีกทาง แต่เมื่อหันกลับไป ขบวนคนแบกหามหายไปหมดสิ้น เหลือไว้เพียงเปลผ้าขาวเปื้อนเลือดที่วางอยู่กลางทาง